สวัสดีครับจ่าเทืองพากินครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับ มากินนะครับ แกงแคนะครับ แกงแคกบ ไก่กับข้าวทางเหนือนะครับ มีของมีของแอมนะครับ นี่ก็ ไก่ทอด หมูทอดนะครับ ครับ แกงแคกบนะครับ นะครับ ส่วนผสมก็เป็นพวกผักรวม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผักผักรวมนะครับ แล้วก็มีกบอยู่นะครับ ครับ ผมชิมน้ำก่อนนะครับ สุดยอดครับ นัวครับ ออกปลาร้าแล้วก็ผักสะแงะนะครับ ครับ มากินกันครับ ครับ ปั้นเขาครับจำครับ นี่ครับ อืม ผักสะแงะนะครับผักสะแงะทางเหนือเขาเรียกว่า อัน อันอย่างก็
หอมแย่
อืม หอมแย่หอมแย่นะครับทางเหนือห้องว่าหอมแย่ หอมแย่หอมมือนะครับ ล้ำครับ เหมาะขนาดโล เราครบ นี่พิษหอยหน่อไม้นะครับ หอมแย่ ครับ ผักเพชร กินเลี้ยวแต้มได้นะครับมันเป็นดูกครับดูกบ มันติดคอ ลำนี่ครับ อันนี้แม่บ้านทำเองนะครับ ครับอยากกินแกงแค่กบก็เอออยากกินนะครับ นี่ พริกโดดพริกโดดนะครับใส่เห็นน้อยโอ้เนี่ยเนี่ยครับ อืม ขึ้นสวรรค์เลยครับคุณ เจอพริกโดดนะครับเหมาะขนาดครับ พริกโดดคือพริกร้อยครับพริกโดดคือพริกร้อยนะครับเนอะ เรียนผมจักนี่ กินแกงแค่พอลืมไก่ดู ลืมหมูดูอืมครับ อืมคน คนไทยกับขยักครับน้ำลายไหลบึกอะไรยินเสียงอยู่ครับ อืม เจอพริกโดดใส่สองแกนบนนี่นะ เดี๋ยวเขาว่าตาบอดครับกินหมด นี่ แกงแคกบทางเหนือนะครับห้องแกงแคกบนะครับ ครับ มีกบนี่ผักรวมหลายๆอย่างนะครับเนาะมีพริกร้อย มีหอมแย่นะครับนะครับ พี่น้อง ว่างๆอยากกินนะครับเนาะลองเนี้ยพอนะครับเนอะ สุดยอดครับ